ครับ บรรยากาศที่ หาดแม่ลำพึงครับดูออมสินกินกุ้งครับ โอ้โหครับดูวิธีการกินกุ้งอันสุดแสนพิเศษครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ ดูครับ ออมสินครับ ครับผมเอาก็บอกสนออม เอามือบอกเยี่ยมแก้วบอก ดูทางวิธีการ ปอกกุ้งครับของน้องออมสินครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ ใช้ฟันแทะเอาครับมันกระต่ายเลยครับ เอาครับดูครับโอ้โหสุดยอดจริงครับ แกะเอาครับ มากับยายครับผมสินมากับยายครับ ใช้อะไรวะยันนี่ ดูออโต้นู่นครับออโต้นู่นโต้กับแม่เอสครับอยู่ไกลๆนู่นครับ เสื้อสีเขียวนู่นครับ เล่นน้ำทะเลครับ ครับออมสินครับปอกได้ยังไหนมาโซ่โซ่ดูปอกได้หรอวะเป็นอะไร เอาโซ่เบิ้ง โอ้โหสวยมากเลยครับ ดูการน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับดูออมสินที่น้ำจิ้มเอาใกล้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 ซาซาซา โอ้โหน้ำจิ้มครับ โอ้โห อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ เขียวก็เย็นเนี่ยออม ดูการกินน้ำจิ้มครับ อืมอืมสุดยอดมากครับ ขี้หมูก็มีครับ
มันเผ็ดอันนี้
ตอนจิ้มจิ้มครับ กัดเต็มสุดยอดมากเลยครับ โอ้โหครับโอ้ครับออมสินครับ เดี๋ยวดูพ่อกินครับ
แอมโฟมันอยู่
นี่ครับพ่อกินครับเอาจิ้มมาจิ้มไม่พอนะ ว่างวันนี้ให้พ่อจะจิ้ม
โอ้ยลูกแก
นี่ครับพ่อกินครับ พ่อกินไม่ต้องปอกครับ กินอย่างนี้นะครับ กินทั้งเปลือกเลยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ดูครับ อืม อร่อยมาก อร่อยจริงครับ อืมโอ้ อร่อยมากอร่อยมาก อืมกุ้งหวานมากครับ ผมให้แก วิธีการแกะหอยแครงมือเดียวครับ เรือไหมครับนี่ครับ วิธีการแกะหอยแครงมือเดียวต้องเอาใส่ไม้ครับ อือหือ ยอดมากครับ นี่ครับ โอ้โหยอดมากครับชูสั้นครับ ดูครับดูครับ สดๆครับสดๆครับ สดๆจากตลาดเลยครับ ครับ อะไรนี่ครับ หัวกุ้งไผ่นี่ ฮะ วิธีการปอกเอ่อหอยแครงมือเดียว นี่ครับ ทำนี้ครับปอกหอยแครงมือเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหสุดยอดครับเนี่ยวิธีปอกหอยแครงมือเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปอกก่อนเดี๋ยวก่อนเอาแป้งก่อน